ทหารชุดน้ำเงินส่งต่อน้ำใจมอบน้ำดื่มให้กับโรงพยาบาลคอนสารและประชาชนที่ประสบภัยแล้ง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด มีความห่วงใยและความปรารถนาดีกับพี่น้องประชาชนคนไทย ตลอดจนเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในทุกระดับพื้นที่ ที่ต้องปฏิบัติภารกิจในการบริหารจัดการสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่น่าเป็นห่วงอยู่ในขณะนี้ จึงสั่งการให้พลเอกจีรัตน์บุญชยา ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน 904 แม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย และชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ผลิตน้ำดื่ม RO Reverse Osmosis พร้อมลงพื้นที่มอบน้ำดื่มให้กับโรงพยาบาลคอนสารจำนวน 2,000 ขวด เพื่อเป็นกำลังใจแก่แพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์และประชาชน ที่มารับบริการฉีดวัคซีนไวรัสโคโรนา 2019 ปัจจุบันหน่วยได้ดำเนินการมอบน้ำดื่มให้กับโรงพยาบาลประจำอำเภอในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิจำนวน 6 แห่ง รวม 35,000 ขวด พร้อมนี้ยังนำรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตร ไปแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบภัยแล้งที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ในพื้นที่บ้านโนนสัง ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ รวม 3 เที่ยว ปริมาณน้ำ 18,000 ลิตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้